อะไรนะ
ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ อ่า
5 4 3 2อ่ะกับความ
อาจจะแค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้นเอาอีกแล้ว
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมแหละค่ะอาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบค่ะ
ไม่งั้นถามเรื่องจริงคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนนะคราวที่เราก็บนกันเพื่ออยากให้มันประสบความสำเร็จ
เราไม่ได้บนเลยค่ะแต่ว่าเบลแค่เหมือนไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคือละครพรหมลิขิตมี บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วยแล้วเราก็คือเหมือนต้อง คล้ายๆว่าเราได้พูดถึงบุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่งขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะคือโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยคือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะเพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่าจะได้รับการตอบรับตั้งแต่ EP แรกขนาดนี้อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมาก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสเราคิดถึงก็เหมือนได้ดูละครต่อเลยรวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุตานเข้ามาก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
อูก็ไม่รู้เลยเบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี26ตอนอะ
เท่าที่คาดไว้
โอ้โห
ฉะนั้นคือ
ไม่จบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะฉะนั้นก็ บอกอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะๆเป็นละครที่ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
แต่
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะๆค่ะ
หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทั้งทีมงานของทั้งผู้จัดด้วยค่ะที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิงแต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเออ
ค่ะ โอ้ยก็ขอบคุณค่ะกลัวมากเลยนะกลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริงแต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้อะไรสาม character เพราะว่าเบลเล่นมาสามตัวว่า
คือมันไม่ แบบว่ามันไม่ค่อยยากนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ดูพุตานอาจจะสับสนนิดนึงว่าสรุปแล้วชีเป็นใครชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่าก็
เออ
เราติดตามละกันค่ะ
มันมีเฉลยใช่ไหม
เราติดตามละกัน
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงๆมึนๆไหมว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะแต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่เพราะว่าเบลกลัว <laughs> เบลกลัวแบบคนไม่เชื่อแต่ว่าเราอ่ะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ปก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้าแต่งเอ้ยแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยกันกับทีมงานทุกคนค่ะแล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้งพี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดีรวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่า เล่นเท่าไหนถึงจะพอดีอันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่เราก็จะไม่ทำต่อหน้าลูกแต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อพี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
เด่นของคุณตาเห็นว่าจะมีแบบที่
ใส่ใต้ตา
จะมีขี้แมงวันใต้ตาค่ะใช
ที่แมงวันเนาะ
ใช่
่
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่า
วันนี้มา
ก็คือเป็น ดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่าอยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไปแล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีความหมาย
อ่า อ่า
อย่างหลายคนก็เลยแซวว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนแน่เลยของค่าตัว
ตัดตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่ นานแล้วอะค่ะคือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดีอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหมแต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองค่ะ
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่2 ปีผ่านไปไม่ได้20 ปี ใช่มัน2
เอ้ย
ปีผ่านไป
2 ปีผ่านไปจนไปถึง20มันก็จะมีแบบเวลาที่ไต่ไป
เออ แสดงว่าเราก็ได้สาม
สามคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้นเพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำกันบ้านเป็นแบบ3
อ่า
เท่าอะค่ะจากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียวอันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ150 คิว
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่าที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาด
เออ
ก็คือมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะ
มาก
ใช่มีแต่เบล
มีโฆษณาเบล เกิน10
ๆอ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะคุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลังจาก เนี้ยพอตอนบุพเพก็คือแบบพรีเซนเตอร์มาแบบเยอะมากพอเป็นพรหมลิขิตมีติดต่อเข้าอีกเยอะไหมคะ
เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหม
มีเพิ่ม
โอ้
มี
ตรง
ย
เพิ่มค่ะ
ส่วนไหนเธอยังว่างอยู่เหรอ
ต้องรอดูค่ะ
แสดงว่าลูกค้าก็ดิวล่วงหน้ากันไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้คือ
ไปได้ไหม
ผลรายได้กลับมาอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยค่ะ คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอ่ะแล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ
นับได้ไหมอะตอนนี้ซีรีส์รวมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่ตัวแล้วเนี่ย
50
เกิน10
บ้าเหรอ
50 เลยเหรอ
เกินเบลอย่า
เกิน
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
เบลอย่ามาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอจ้า
เลขสอง
ตัวค่ะ
เหลืออีกสองครบ
ตัวถึงเลยอ่ะ
เกิน30
อืม
เกิน30 เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตัวละสมมุติตัว
<laughs> เบลยังทำงานอย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
รับแต่พรีเซนเตอร์ รับแต่พรีเซนเตอร์ไปอย่างนี้
ไม่จร
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ิง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
ซึ่งผู้จัดการไม่อยู่
ย่อยยังไงอ่ะย่อยยังไงแบบว่า
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละแต่ว่าเบลก็ดูนะเบลไม่ได้แบบรับทุกตัวคือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ
ผิว
ทับซ้อนคือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเออ
ไลน์ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวตอนนี้
แต่ผมนี่
ตอนนี้สอง ตอนนี้มี2ที่ที่ตกลงไปแล้ว
ก็คือช่วงละครออนก็จะไม่เห็นโฆษณาคนอื่น
<laughs> เขาก็มีของคนอื่นอยู
ก็คือ่แม่การะเกดฟาดเรียบ
แปลว่ามันอาจจะเป็นยุคที่ทุกๆสินค้าใช้พรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ดี
ฟาด
ก็คือก็ยังไหวอยู่
ได้อยู่ไหวอยู
ตั้งเป้าไว้จะโกยเท่าไหร่ดีครับปีนี้
่ ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละก็อย่างที่บอกแบบเบลโชคดีที่ ทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ยค่ะ
มีไปเดินสายโปรโมทต่างประเทศได้ไหมว่ามีแฟนๆต่างประเทศที่ชื่นชอบธุรกิจบุฟเฟ่มาตั้งนานแล้ว
ความจริงอยากไปมากเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องคุยกับช่องก่อนไม่แน่ใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าค่ะ
Lucky in Game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
Lucky in Love ล่ะ
ยังไม่อินอะไรทั้งสิ้นค่ะ
โอ้เบรกหน้าเบรกหน้าคว่ำเลย
เบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า Lucky in Game แต่แบบอาจจะไม่
มันต้องเชื่อเราแหม
Lucky in Love
เออ แต่ happy แล้ว
มันจริงใช่ไหม
เบลไม่รู้นะแต่ว่าเบลก็ชิวๆอ่ะโอ้เพราะว่าชีวิตตอนนี้ถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดีถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คุณก็ยัง
คือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
แล้วจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิลๆเลยค่ะก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละดูทรง
แม่ไม่บอกว่า
เออไม่
แล้ว
หมายถึงว่า
เพราะว่าเรา
จากอายุอานามอะไรนะ
มีคนเข้ามาแล้ว
คุณแม่
หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
แต่เพื่อนก็เร่งๆอยู่แอบไกลๆเร่งๆอยู่ว่าเออมันก็ต้อง
แม่เบลไม่เร่งหรอกแต่ว่าเบลอะก็ อายุเท่านี้แล้วมันก็คงจะแบบได้อีกไม่นานอย่างเงี้ย
จริงๆเบลมองยัง
นี่
ไม่จริง
ไงบ้าง
เบลไอ้เบลหันมาทางนี้ค่ะ
หรอกไม่จริงหรอกคือ
จริงๆเบลมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปรับขวัญหลานเรา
เออ
ลูก นะ
จริงคือแบบเพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอ่ะ
เออ
เออ
แสดงว่าถ้า
แต่เบลเอาจริงเบลเห็นเพื่อนๆอ่ะมีลูกอ่ะเขาก็เหนื่อยกันมากๆเลยนะจนเบลเห็นแล้วเบลยังลังเลเลยว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเนี้ยก็ดีแล้ว
เอา
เอ้า
พูดเป็นลาง
ทำไมอยู่ดีมันมีความคิดว่าเอ้ยจะมีหรือไม่มีหรือว่ามัน มีความกังวลขึ้นมา
คือก่อนตอนเด็กๆก็มีความฝันมาตลอดแหละเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราเองอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้รู้รายละเอียด detail ไงว่าการที่จะเลี้ยงคนคนนึงมามันขนาดไหนแต่ว่าเราข้าม step ก่อนไหม
เออ
อันเนี้ยมันข้าม step ไปนะ
ไปไกลแล้ว
ให้มีแฟนก่อน
ต้องหาคนข้างกายก่อนนะคะ
แสดงว่าไปทำบุญนี่ก็คือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่เริ่ม
มี
ลองแล้ว
ขอแล้ว
พระแม่ลักษมียังพระแม่
ลองยัง
ไอโทรไหมไอโทรพระแม่ลักษมี
ลักษมียัง
about you
ไอโทรแล้ว
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
ไม่มี
อ๋อ
เอาเธอไม่ about you บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้สุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ
เออ
ไม่รู้ไงตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
หน้าตา
แล้วก็ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเคไปเลยจริงๆค่ะก็ไอโทรพาแม่แล้วต่อคิวอยู่
ขอไหมคะว่า ขอภายใน
ระยะเวลา
ต้องบอกด้วยเหรอ
เบลเธอไม่ทำกันบ้านเลย
ก็ไม่ได้บอกเวลาเลย
เออ
<laughs> อาจจะ10 ปีข้างหน้า <laughs> เราเล่นค่ะ
โอ้เบล ยินยอมไหมพี่แจ๊ค
อะไรนะ
10 ปี
ก็เร็วๆนี้แหละเบล
เออ
<laughs> สาธุค่ะ
มันอาจจะมีคนมาแต่เบลอาจจะแบบไม่ได้มองเขาหรือเปล่า
หรือเบลกังวลไหมด้วยความที่เป็นเบลล่าด้วยแต่เขารู้สึกว่า
ถ้าจะรักครั้งใหม่จะยังไง
เบลว่าคนอื่นกังวลในจุดนี้มากกว่าเบลอีก
เออ
เหมือน
<laughs>
คาดหวังว่าคนที่จะมาคู่เราต้อง
เป็นยังไง
อะไรยังไง
เออซึ่งเราไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะแต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเลยเหรอเบลแบบเออ
เรื่องนั้นนะ
เพื่อนเลิกแนะนำไปแล้วค่ะเรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
ได้ไหม
แป๊บนึง
เสียดายไหม
ทำไมต้องทำสีหน้าขนาดนั้น
<laughs> ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
แล้วคนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงๆพี่ถามเลย
แต่ว่าในละครอะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยไหมเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
ก็ขำๆดีค่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนอ่ะ
งั้นก็นะ
เออ
มีหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วยแล้วเราก็มามองหน้ากันว่าแก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเดีย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหมือนเรือก็ไม่สนแล้วไง
ใช่ค่ะก็ให้เขานำไปก่อน
มีความที่คุณครู
เออ
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะเป็นจันทร์อังคารพุธนะคะสัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เร็ว